สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน ยายแก้วจะถ่ายกับข้าวให้เบิ่งเด้อพี่น้อง มากินข้าวเช้านำกัน ข้าวเช้าวันนี้เป็นอะไรเนาะ <laughs> เป็นกับข้าวหลากหลายอย่างอยู่พี่น้อง มีกับข้าวก็หลากหลายอย่างอยู่จ้ะ มีฮอดมัน มันเชื่อม เปิดให้เบิ่ง นี่มันเปิดแกะออกแล้วมันเป็นจั่งซี้ เอาใส่ถ้วยน้อยไว้ มาเด้อพี่น้องป้องปาย อันนี้ก็ลาบไก่จ้ะ อันนั้นต้มผัก มีผักหลายอย่าง กวางตุ้ง ดอกแค แล้วก็มีผักกาดดอก ก็ว่ากันไปเนาะ อันนี้ก็น้ำพริกปลาทูจ้ะพี่น้อง น้ำพริกปลาทูแซ่บๆ อันนี้ลาบไก่เด้อพี่น้องเนี่ย ลาบไก่ อันนี้ขนมถั่วแปบ ยังไม่ทันได้แกะออกจากกล่อง ย้านลมมันตกพี่น้อง อันนี้ก็มันเชื่อม มันเชื่อม อันนี้ก็น้ำพริกตาแดง มันจะมีอันนี้อีกอย่างหนึ่งเด้อพี่น้องนะ แนว ตะโก้ ไส้มันจะเป็นขนมไส้เทียนได้ไงไม่รู้ <laughs> ใครก็ว่านะ ใครก็ว่านะ มันจะเป็นขนมไส้เทียนได้ไงก็ไม่รู้ เดี๋ยวถ่ายรูปกันพี่น้อง เห็นบ่ชัดเลย มาเด้อพี่น้อง กินข้าวนำกัน อันนี้ก็เป็นมันเชื่อม มันสำปะหลัง เอ้ย มันสำปะหลังเชื่อมเนี่ย บ่ได้แกะกล่องให้ดูดอก แกะยากพี่น้อง ยังแกะยากอยู่ เนี่ย เบิ่ง ฮู้แต่ว่ามันสำปะหลังเชื่อมก็พอแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มากินนำกันเด้อพี่น้อง กินข้าวนำกัน อันนี้ก็เป็นไอ้น้ำที่จะใส่เฉาก๊วย แต่ว่ายายแก้วบ่ใส่ดอกพี่น้อง ยายแก้วใส่น้ำเต้าหู้แทน ใส่น้ำเต้าหู้แทน มื้อนี้จะกินของหวานเนี่ย หวานย่วยยาวเลยนะ เขาว่ากินหวานมากก็บ่ดีเด้พี่น้อง กินหวานมากก็ไม่ดีนะ มาเด้อพี่น้อง กินข้าวนำกันกับยายแก้วเด้อ แซ่บๆ นำกันจ้ะ บ่มีหยังมากมายดอกพี่น้องเอ้ย กินข้าวกับน้ำพริกสิจ้า ถึงได้สะได้สวย บ้านน้องใช่ร่ำใช่รวย กินแต่กุ้งกับหอย เก็บอะไรอย่างนะ เก็บผักกากอะไร เก็บผักต่างน้ำด้วยไง คนละป่าคนดง <laughs> ค่ำลง อะไรล่ะ ค่ำลงอาบน้ำตามคลอง แล้วก็มองตากันหน่อย โอ้ยสมัยแต่ก่อนเด้พี่น้อง กินข้าวกับน้ำพริก สีจ้าถึงได้สะได้สวย บ้านน้องใช่ร่ำใช่รวย กินแต่กุ้งกับหอย เนี่ย อันนี้ของเด็กน้อยของอันเด็กไปโรงเรียนเมื่อเช้านี่ มาเด้อพี่น้อง กินข้าวจวดๆนำกันเด้อพี่น้องป้องปายบ่มีหยังมากมายเนาะพี่น้องเนาะกับข้าวเช้านี้ก็มีส่ำนี้พี่น้อง มาเฮ็ดคอนเทนต์ต้องเฮ็ดแต่ละมื้อแต่ละเว็นต้องเฮ็ดเด้อพี่น้องบ่เฮ็ดบ่ได้เด้